ในคลิปนี้ครับคุณจะได้พบกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งสำหรับคุณลูกค้าที่หารถสไตล์นี้อยู่แต่หัวใจยังรักความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยจริงๆเป็นรถสไตล์ครอบครัว 7 ที่นั่งจัดทรงมาสวยแต่งมาเล็กน้อยที่สำคัญสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน สวัสดีครับผมเอก 59 Auto ครับพบกับผมเช่นเคยนะแล้วผมก็จะมีรถสวยๆมาฝากในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับแต่คันนี้เป็นรถ ในสไตล์ครอบครัว 7 ที่นั่งครับจัดทรงมาสวย สำหรับคุณลูกค้าที่ยังรักความสปอร์ตการขับขี่ที่สนุกสนานพลาดไม่ได้ในคลิปนี้นะครับตัวนี้เลยตัวนี้เป็น Honda Freed ตัว 1.5 SE ปี 2011 ครับสีดำสวยๆแบบนี้เปิดราคามาเพียงแค่ 415,000 บาทเท่านั้นเองแต่งทรงมาสวยเปลี่ยนล้อแม็กรายละเอียดภายนอกภายในมีการตกแต่งมาเล็กน้อยประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่หารถประเภทนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันเลยดีกว่าเนาะนะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่าในส่วนของตัวด้านหน้านะครับออกแบบมาสวยๆกระจกหน้าขนาดใหญ่นะครับทัศนวิสัยดีไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับแล้วก็กระจังหน้าที่เป็นแบบลายซี่เนื้อตรา Honda สีแดงดีไซน์สปอร์ตมาอยู่แล้วนะครับด้านล่างมีไฟ fog lamp ติดมาให้นะครับในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูเต็มอยู่แล้วในแบบฉบับของ Honda Freed ขับขี่ดีแน่นอนสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวอื่นกันต่อดีกว่ารับรองว่าของแต่งเต็มแน่นอนป่ะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับเจ้า Freed ตัวนี้นะก็มาในสไตล์รถครอบครัว 7 ที่นั่งครับตัวรถสูงใหญ่เข้าออกง่ายสะดวกสบายมีออปชั่นอะไรบ้างผมมาไล่เรียงให้ดูเลยดีกว่านะสำหรับเจ้าคันนี้ ไล่มาตั้งแต่ตัวล้อแม็กขนาด 16 นิ้วลายโวกสีทองพิมพ์นิยมเลยนะพาพร้อมกับตัวยาง Pirelli ปี 19 สภาพยางดีใช้กันแบบยาวๆแน่นอนนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้พิเศษนะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ประตูเนี่ยค่อนข้างกว้างเข้าออกง่ายนะสำหรับตัวนี้ภายในสวยเลย ในส่วนตัวภายในเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันต่อดีกว่านะ อ่ะ ไล่มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเสาอากาศแบบหางหนูด้านบนนะตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับพร้อมกับตัวก้านปัดน้ำฝนไล่ฝ้ามีมาให้นะครับตัวนี้มีกระจก มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยของเขาเป็นแบบ LED นะดีไซน์สวยนะครับ ปึ๊บ เปิดประตูด้านหลังขึ้นมาเนาะ ตัวเบาะแถว3เนี่ยสามารถพับเรียบลงไปได้นะครับพับแบบ 50-50 แยกซ้ายขวาเพิ่มพื้นที่ใช้สอยแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะสภาพภายในสวยเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาในส่วนตัวด้านท้ายนะสวยๆกิ๊บๆครับ ตามผมมาดูในส่วนตัวภายในสำหรับเจ้า Honda Freed ตัวนี้กันบ้างนะมีอะไรตกแต่งมาผมบอกได้เลยว่า น่าจัดไว้สักหนึ่งคันเหมือนกันนะครับมาไล่เรียงกันเลยไล่มันแต่งแต่ตัวเบาะก่อนแล้วกันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะสีเบจ สภาพเนี่ยยังสวยอยู่เลยไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขาดแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะตัวแผงแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับเจ้าของเนี่ยมีการตกแต่ง 1 ติดเกวัต2ก็คือเรือนไมล์เปลี่ยนเป็นของตัวโฉมญี่ปุ่นดูสปอร์ตมากๆนะตัวนี้สวยเลยผมบอกเลยว่าสวยแล้วก็ตัวพวงมาลัยเองนะครับเป็นแบบยูริเทนแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบสปอร์ตนะเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถรับสายวางสายปรับเปลี่ยนโน่นนี่นั่นได้ที่ปุ่มที่พวงมาลัยเลยนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับในส่วนของแผงเรือนไมล์ด้านหน้านะครับหรือว่าแผงคอนโซลหน้านั่นเองเขาออกแบบมาภายในคอนเซปต์ก็คือ Coffee Open นะครับมาในสไตล์เหมือนเป็นเล้าเป็นโต๊ะ กาแฟนะสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์มาก็ค่อนข้างสวยมีออปชันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวจอ Android เปลี่ยนมาใหม่นะขนาด 10 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อการใช้งานได้หลากหลายแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ค่อนข้างจะครบไม่ว่าจะเป็น USB Bluetooth ต่างๆก็มีมาให้ครบนะครับสำหรับไมล์คันนี้เนี่ยอยู่180,000 โลเท่านั้นเองนะครับรถสวยค่อนข้างจะสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแอร์ที่ให้มาเป็นแบบออโต้นะสามารถ กดใช้งานแล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยดูทันสมัยดูสวยเลยมาพร้อมกับตัว ชุดเกียร์นะครับเล็กๆที่อยู่ด้านข้างตัวนี้นะทำให้พื้นที่ใช้สอยด้านข้างซ้ายขวาของผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังเองเนี่ยของเขาสามารถเดินเชื่อมต่อถึงกันได้เพราะว่าตรงกลางเขาจะเว้นว่างเอาไว้นะครับอ่ะ พอหอมปากหอมคอไปแล้วอ่ะลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ของเขาเจ้าของไปติดกุญแจแบบพุชสตาร์ทมาให้ด้วยนะเรียกว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่าเนาะนะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับโอ้ค่อนข้างกว้างเลยนะ ช่วง headroom เนี่ยสูงมากเหลืออีกประมาณเกือบ2ฝ่ามือผมสูงประมาณ178 180 79เนี่ยนั่งได้สบายๆเลยช่วงเข่าไม่ติด ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยเอนมาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าช่วงเข่านะหรือว่าช่วง legroom ยังค่อนข้างกว้างนั่งสบายมาก ตัวเบาะก็นิ่มนะแล้วก็ค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็มีตัวพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ตัว power off กับตัววิดีโอที่เป็นตัว input มาให้นะเป็นตัวนี้ด้านข้างก็ค่อนข้างจะครบครันแล้วก็ผู้โดยสารแถว3ก็นั่งได้สะดวกสบายเหมือนกันนะครับสามารถเดินถึงกันได้เพราะว่าช่วงตรงกลางอย่างที่ผมบอกคือเขา เว้นว่างเอาไว้นะดีเยี่ยมเลยคันนี้สภาพก็สวยด้วย เราดูรอบๆคันกันไปแล้วนะสำหรับตัว Honda Freed ตัวนี้ ถ้าลูกค้าหารถประเภทนี้อยู่นะ คันนี้พลาดไม่ได้เลย ผมรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่คุณต้องจ่ายแน่นอนนะครับ ก็ในคลิปนี้ฝากไว้ด้วย 1 คันแล้วกันนะสำหรับตัว Honda Freed 1.5 SE ปี 2011 สภาพสวยๆ แบบนี้ราคาก็ 415,000 บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ นัดหมายเข้ามาทดลองขับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0944426666 นะครับ สำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเราเนี่ยอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์ เปิดกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยหน้าเพจ Facebook ของเราครับ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับช่อง YouTube ของเรา 59 Auto Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไปที่ผมพารถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้มาฝากกันเป็นประจำนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ 1 คัน หารุ่นนี้อยู่ คันนี้รับรองว่าเป็นหนึ่งในดวงใจแน่นอนสำหรับ Honda Freed 1.5 SE ราคาสบายๆ 415,000 บาท ผ่อนสบายกระเป๋าที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ